ร้านมารูช็อปบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server rate หก และระบบกด game pass ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกด game pass Blox Fruits กดเพชร All Star และกดเพชร Anime Dimension rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สี่จุดห้า ถึง rate เก้า บริการกด game pass map Blox Fruits map King Legacy และกดเพชร All Star rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน Xtream Shop บริการกด game pass map ต่างๆ เช่น map Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy และบริการกดเพชร All Star rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ขี้เกียจฟาร์มกันใช่ไหมล่ะ งั้นต้องร้านนี้เลย ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน story ผ่าน trial และมีรับฟาร์ม map Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงิน หรือบริการรับแบกดัน ราคาถูก บริการเร็ว แถมยังปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Discord ของ Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้เนี่ยพี่จะมาสรุปสถานการณ์บวกกับว่าอัปเดตข่าวนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ หลังจากที่ Anime Fighter ถูกปิดตัวลงไปนะครับ เนื่องจากว่าน่าจะมีเหตุผลบางอย่างของเขานะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาคาดเดาเวลาเปิดแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับ map นี้นะครับ ก็คือ map Anime Fighter ที่ต่างคนต่างติดนะครับ พี่ก็ติดเหมือนกัน เราก็ติดนะฮะอ่ะติดกันทุกคนนะครับอ่ะพี่จะขอพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือวันเอ่อวันที่ ยี่สิบสอง ตอนตีสามนะครับ ยี่สิบสอง กันยายนตอนตีสามนะครับ ที่เอ่อจากทาง developer ผู้ว่าเอ่อ developer ของ map ไอ Anime Fighter เนี่ยประกาศปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับนี่นะครับ อย่างที่เขาบอกไว้เลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะกลับมาในอีกเอ่อประมาณ เหมือนเป็นหลาย ๆ วันนะครับ ก็คือ coming soon เหมือนแบบใกล้จะใกล้จะกลับมามีกลับมาแน่นอนนะครับ ที่เขาบอกไว้เลยนะครับนี่ detail of return นี่นะครับ อันนี้เขาจะประกาศนะครับนี่ตรงนี้ที่เขาบอกนะครับเขาบอกว่าเขาจะประกาศเอ่อหลังจากประกาศอ่ะประกาศรายละเอียดเออประกาศรายละเอียดในวันถัดมานะครับ ก็คือวันต่อๆมานะครับว่าเอ่อ Anime Fighter เนี่ยจะกลับมาวันไหนนะครับอ่ะตรงนี้เลยนะนี่นะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับอ่ะตรงนี้เราขอพี่จะขออ่านจากตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เรามาคาดเดานะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ map นี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ map ถูกปิดตัวลงไปนะครับ มันเกิดกระแสอย่างหนึ่งก็คือมีดิสปลอมนะครับ มีดิสปลอมนะครับ แล้วก็มีพวก map ปลอมมานะครับเขาเลยประกาศนะครับนี่เป็นเป็นประกาศอย่างรวดเร็วก็คือแบบรีบรีบประกาศนะครับ เนื่องเนื่องจากว่า map map ปลอมกับดิสปลอมมันระบาดนะครับเนี่ยเพราะว่าทางทางผู้พัฒนาเนี่ยโดนเหมือนสวมรอยนะครับ ว่าคนนี้เป็นตัวจริงนะ คนนี้เป็นตัวจริงนะครับ อะไรอย่างนี้มันถึงเขาถึงได้ประกาศเรื่องนี้มานะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะนี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับเขาถึงได้บอกว่าเอ่อจากที่พี่แปลมานะครับ ก็คือ ง่ายๆนะครับดิสของ map นี้มีแค่ดิสเดียวก็คือเอ่อดิสนี้มีแค่ดิสเดียวนะครับ ก็คือดิสนี้เลยนะครับ Discord นี้นะจากที่เราเข้าได้จากหน้าเกมนะครับอ่ะวิธีเข้า Discord จากหน้าเกมทำยังไงนะครับ อันนี้พี่เห็นมีหลายคนพูดถึงเหมือนกันนะ ว่าเออพี่ผมเข้าไม่เป็นครับอ่ะนี่พี่มาอยู่หน้านี้แหละ นี่นะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดที่ Official Server นี่ตรง Discord ตรงนี้เลยนะอ่ะนี่นะครับตัวนี้พอเรากดมาแล้วนะครับ มันก็จะให้เราเป็นแบบถ้าไม่เปิดใน Discord นะครับ ก็จะกลายเป็นให้เราล็อกอินในเว็บแทนนะครับอ่ะอันนี้คือบางทีพี่ใช้ Discord ลองนะครับ พี่ก็เลยมาล็อกอินในเว็บนะ แต่ของบางเครื่องเนี่ยอาจจะแบบเป็นดิสเด้งมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราเข้านะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้พี่ว่าพี่จะแปลให้ฟังนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แปลตรงตัวแล้วพี่จะสรุปให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนหน้า หน้าของดิสพี่จะเอิบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเน็ตล่มหรือว่าอะไรนะเดี๋ยวขอเปิดใหม่ก่อนนะครับ นี่อ่ะมาแล้ว นี่นะครับ แล้วก็อันนี้อย่างที่เขาบอกนะครับ we don't have any backup server นะครับ ก็คือไม่มีเซิร์ฟรองนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็น official Anime Fighter Discord server นะครับ ก็คือ ดิสนี้เป็นดิสหลักนะครับที่ ไม่เกี่ยวเอ่อง่ายๆก็คือเขาไม่มีดิสดิสรองนะครับ ที่ดิสที่เป็น official เนี่ยอ่ะนี่นะครับ แล้วก็นี่นะอันนี้คือเรื่องที่เรื่องสำคัญนะครับ ที่เพิ่งประกาศตอนสองทุ่ม เมื่อเอ่อหรือว่าเมื่อไม่นานที่ผ่านมานะครับว่า มันมีปัญหากันเยอะนะครับ เกี่ยวกับข่าวที่เอ่อ Anime Fighter เนี่ยจะไม่ถูกเปิดอีกรอบนะครับ ก็คือปิดไปเลยนะครับอ่ะนี่เลยนะ นี่นะครับ นี่นะครับเนี่ยหรือสาเหตุที่มันล่มนะครับ ก็คือจะมีข่าวแบบปลอมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นข่าวจริง ๆ นะครับบางทีเขาก็ มันมันเป็นมันไม่มีหลักฐานอะเนี่ยที่เขาบอกนะครับเนี่ย they are just unfold เนี่ย อันนี้นะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะประกาศให้เราดูอีกทีนะครับ ตรงที่ใน Discord นะครับ ในตรง Announcement นี่นะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ลืมเปลี่ยนซับหน้าจอไว้นะครับนี่แล้วเขาจะมาประกาศในช่องนี้นะครับ ในช่องประกาศตรงนี้เลยนะครับ ว่า เกมจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ถ้ายังไงเขาน่าจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยพี่คาดว่านะครับสาเหตุที่ถูกลบออกนะครับอ่ะเราจะมาดูกันหน้าเว็บใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่า ต้องอ้างอิงนิดนึงนะครับอ่ะตรงนี้นะปึ๊บ มาถึงตรงนี้นะครับอ่ะอย่างแรกนะครับอ่ะยังไงก็พี่ว่าน่าจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เป็นรูปอนิเมะเยอะๆเนี่ยเขากลายเป็นรูปแค่เป็นรูปแบบสถานที่นะครับ ที่เป็น เหมือนตัวแทนบอกว่าเรื่องอะไรนะครับอ่ะประมาณนี้นะ ตอนนี้จะเหลืออยู่แค่ประมาณสามด่านนะครับ ก็คือด่านของ Hero Academia นะครับ แล้วก็โจโจ้แล้วก็เป็นลูฟี่นะครับมีนารูโตะด้วยนะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่หลังจากที่เขาปิดไปนะครับ ก็มีข่าวในเฟซเหมือนกันนะครับ ว่าเกิดจาก Robux พิษนะครับอ่ะ Robux พิษที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้เกมถูกปิดนะครับ อ่ะแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับทีมงานของเขานะครับ อันนี้คือแค่เรื่องข่าวที่ออกมานะครับ แล้วก็จะมีเรื่อง เป็นเหมือน พูดไงดีก็คือโดนลิขสิทธิ์นะครับ แต่พี่ว่าน่าจะโดนลิขสิทธิ์มากกว่าอย่างอื่นเลยนะครับ ต่อมานะครับพี่ว่าเวลาเปิดของแบบนี้เนี่ยจะเปิดให้เล่น น่าจะไม่เกินอาทิตย์หน้านะครับ ไม่ก็พี่คาดเดาว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้ตอนดึกๆนะครับ อาจจะเป็นวันเสาร์ตอนห้าทุ่มนะ เพราะว่าปกติเขาเขาก็อัปเดตตอนห้าทุ่มนะครับ วันเสาร์ห้าทุ่มตลอดนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่กลัวแมปปิดอ่ะพี่ลืมพูดถึงเรื่องพวกข้อมูลในไอ้นั่นเลย ข้อมูลในเกมนะครับเขารับรองมาแล้วนะครับ ว่าไม่หายนะครับ ไม่หายแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยเราก็จะไม่ต้องเริ่มใหม่กันนะ แต่ว่าพี่ว่าน่าจะย้อนเวลานะครับ เหมือนจะอาจจะแบบย้อนเวลาหนึ่งวันหลังจากที่เรา เล่นไปนะครับ ก็คือวันที่ยี่สิบสองเนี่ยก่อนวันที่ยี่สิบสองก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับใครเล่นวันที่ยี่สิบเอ็ดความตังไว้เท่าไหร่หรือว่าเอาเวลตัวละครไว้เท่าไหร่นะเขาน่าจะรีนะครับอ่ารีวันนั้นไปหนึ่งวันนะอันนี้คือเป็นการคาดเดาจากพี่เท่านั้นนะครับ ไม่มี ข้อมูลหรือว่าไม่มีหลักฐานอะไรมานะครับ อันนี้พี่เดาไปเฉยนะ เพราะว่า เอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีอัปเดตนะครับ มีคนไม่ใช่มีคนดิเอ่อก่อนอัปเดตเนี่ยประมาณพี่จำไม่ได้แล้วนะครับ ว่า patch ไหนนะพี่ได้สุ่มตัวละครไว้นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ออกตอนที่มันอัปเดตตอนห้าทุ่มนะครับตัวละครที่พี่สุ่มไว้ก่อนนั้นที่ได้มานะครับ พวก mythic mythic shiny เนี่ยหายนะครับ ก็คือโดน ดีนะครับ ก็คือโดนย้อนเวลานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะ แล้วก็จะมีเรื่องที่มันขึ้นชอบขึ้นแถบเหลืองๆข้างบนนะครับ ที่เป็นหน้าเกมแล้วก็มีขึ้นว่าอะไรเซิร์ฟเวอร์ Data ไม่สามารถบันทึกได้นะครับ ถ้าคุณออกตอนนี้จะโดนลบข้อมูลอ่ะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ได้หรือเปล่านะครับอ่ะตรงนี้นะ อ่ะต่อมานะครับเกมจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ นี่คือพี่พูดไปแล้วเน้นย้ำนะครับว่าให้เรารอนะครับรอกันเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่เปิดนะครับ เพราะว่า ทางผู้พัฒนาเนี่ยยืนยันมาแล้วนะครับ ว่าเกมจะกลับมาเปิดแน่นอนนะครับอ่ะนี่เลย ตรงนี้หลายๆคนคงห่วงนะครับ แล้วก็เรื่อง game pass นะครับ Game Pass ที่ บางคนเนี่ยสั่งซื้อจากผ่านผ่านการกด Game Pass นะครับ หรือว่า gift game pass นั่นเอง คนที่ได้ gift game pass มาอาจจะไม่หายนะครับ แต่ถ้า ใครที่ใช้ใครที่โดนร้านที่เป็น Robux พิษนะครับ gift game pass game pass จะถูกดึงกลับนะครับอ่ะตรงนี้ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ game pass จะถูกดึงกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครโดน Robux พิษ gift game pass ให้นะครับอ่ะตรงนี้เราต้อง จำกันไว้ด้วยนะครับ ว่าถ้าใครโดนดึง game pass กลับเนี่ยน่าจะเป็นเพราะ Robux พิษนะครับ ไม่ก็อาจจะเป็นการตรวจสอบของ Robux เอ้ย Roblox Roblox ไม่ใช่ Robux Roblox นะครับ ที่มีปัญหานิดหน่อยนะครับ ตรงที่อาจจะตรวจสอบบางคนว่าเป็น Robux พิษแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่โดนเรื่อง Robux พิษนะ Robux พิษนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เวลาเปิดเนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับ แต่กลับมาเปิดแน่นอนนะครับอ่ะอย่าลืมกันนะอ่ะอย่างงนะครับ ไม่ใช่อย่าลืมอ่ะ มันเปิดแน่นอนนะครับ แต่ยังบอกเวลาไม่ได้นะครับ แล้วก็ Discord นะครับ มีแค่ดิสนี้ดิสเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เขาบอกเป็นอันเอ่อเป็น official เลยนะนี่นะครับ ตรงนี้เลยนะที่เราเห็นกันเลยนะครับ ก็คือจะไม่มีดิสอื่นดิสเสริมนะครับ อย่างในข่าวในเฟซนะครับ ที่เขาว่ากันนะว่า มีดิสเพิ่มมา มีเปลี่ยนผู้พัฒนาเปลี่ยนดิสเปลี่ยน map นะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนั้นคือข่าวปลอมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรายังเชื่ออะไรมากไม่ได้นะครับ แต่พี่แนะนำเนี่ยให้เรามาดูในนี้บ่อยๆนะ แล้วก็ถ้าเขามีประกาศอัปเดตเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่อาจจะลงในชุมชนนะครับ ไม่ก็อาจจะมาทำคลิป แล้วก็พูดถึงแบบนี้กันอีกนะครับอ่ะเพราะเป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ที่ทุกคนควรจะรู้นะ เราเราคนที่สาย เอ เอฟ เค ทั้งหลายนะครับสายฟาร์มทั้งหลายนะครับ แล้วก็คนที่ติดแบบนี้ คนที่คิดถึงแบบนี้นะครับ คนที่เพิ่งเสียตังค์กับแบบนี้ไปนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ พี่ก็มาพูดประมาณนี้อาจจะบ่นกันยาวนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้ใครบางให้ใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้เรื่องดิสหลักนะครับ ว่าพี่ดิสเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เกมเปิดเมื่อไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเขาจะมีประกาศอีกรอบนึงนะ ถ้าเกมเปิดเมื่อไหร่นะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาฟังพี่บุญนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ